ฮัลโหลก็สวัสดีนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราก็จะขอมาทำการพูดถึงจมูกนะการศัลยกรรมจมูกซึ่งเราได้ทำผ่านมาแล้วเป็นเวลา2ปีก็เดี๋ยวก่อนอื่นให้ดูรูปทรงกันนิดนึงเนาะ2ปีว่าเป็นอย่างไรบ้างนะโอเคดูชัดๆก็จะประมาณนี้หันข้างนิดนึง หน้าตรง ข้างหนึ่ง โอเคประมาณนี้เนาะจมูก2ปีนะจ๊ะ ก็ถามว่าทำผ่านมา2ปีแล้วรู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะก็ สำหรับคนที่เคยอาจจะเคยทำมาแล้วหรือว่าค้นคว้าข้อมูลแต่ว่ายังไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะก็คิดว่าอาจจะเคยได้ยินว่าแบบจมูกทำมา1ปีเนี่ยรูปทรงของจมูกเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปพอ2ปีปุ๊บอะไรอย่างงี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของจมูกคือจมูกเราจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินประโยคนี้มาบ้างอะไรบ้างเนาะส่วนตัวเนี่ยเราทำมา2ปีเรารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงของจมูกนะก็คือว่าช่วงเริ่มต้นประมาณ3เดือนแรกจมูกจะรูปทรงหนึ่งนั่นก็คือว่าจมูกจะมีความโด่งความอ้วนของจมูกอยู่บ้างแต่พอระยะเวลาช่วงประมาณตั้งแต่3เดือนขึ้นไปจนถึงปีหนึ่งเนี่ยจมูกก็จะค่อยๆเล็กลงนะแต่ว่าความเปลี่ยนแปลงจากที่เรารู้สึกว่าช่วง3ปีช่วง3เดือนถึง1ปีเนี่ยไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่แต่พอผ่านมาสักประมาณปีหนึ่งเนี่ย ความรัดแกนของจมูก มันก็จะเห็นชัดมากยิ่งขึ้นรัดแกนคืออะไรรัดแกนนั่นก็คือว่าตรงเนื้อผิวหนังของเราเนี่ยมันจะแนบชิดกับซิลิโคนที่เราได้ใส่เข้าไปในจมูกของเราเนี่ยนะมันก็จะทำให้มันแบบบีบเล็กลงจมูกก็จะดูเล็กลงดูมีรูปทรงที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งส่วนตัวเรารู้สึกว่าเมื่อเราระยะผ่านไปประมาณ1ปีครึ่งเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าความรัดแกนของจมูกความเปลี่ยนแปลงของทรงของจมูกเนี่ยมัน เห็นชัดเจนมากขึ้นเวลาสมมติว่าเวลาเราถ่ายรูปหรือว่าเวลาเราส่องกระจกดูอาทิเช่นเวลาอยู่ในแสงไฟที่เป็นแสงแบบว่าอาจจะเป็นไฟแบบไฟโคมไฟดวงเดียวส่องตรงเข้ามาที่หน้าเราอย่างเงี้ยแล้วเราส่องดูจมูกเนี่ยจะเห็นถึงความสั่นจมูกที่แบบว่าชัดเจนมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยส่วนตัวเราคิดว่าระยะเวลาในการรัดแกนที่ทำให้เห็นรูปทรงจมูกชัดขึ้นเนี่ย อาจจะไม่เท่ากันในแต่ละคนนะคิดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับซิลิโคนที่คุณใส่ทรงซิลิโคนว่าคุณใส่ซิลิโคนทรงอะไรอาจจะเป็นทรงแท่งเดียวอาจจะเป็นทรงตั๊กแตนหรือว่าเป็นทรงอื่นๆอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็น่าจะขึ้นอยู่กับว่าความโด่งของซิลิโคนที่คุณใส่ว่าหนามากโด่งมากโด่งน้อยขนาดไหนประมาณนี้เนาะอย่างของเราเองเนี่ยนะก็รู้สึกว่าเวลาส่องกระจกดูเนี่ย ฝั่งเนี้ยนะตั้งแต่ทำมาประมาณ ครึ่งปีก็ถึงปัจจุบันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงตรงฝั่งนี้แต่ว่าฝั่งเนี้ยรู้สึกว่าพอปีหนึ่งถึงปีครึ่งเนี่ยรู้สึกว่าฝั่งเนี้ยจะเห็นรูปทรงชัดมากยิ่งขึ้นมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเนาะแล้วก็ถ้าใครที่เคยดูคลิปเรามาก่อนจะ เห็นว่าเราเนี่ยได้มีคลิปหนึ่งที่รีวิวการไปเอาปลายซิลิโคนออกตัวนี้ซิลิโคนเราก็เหลือแค่นี้ตรงปลายก็จะเป็นจมูกจริงนะสำหรับใครที่ใส่ซิลิโคนแล้วมีปลายดันมาด้วยอาจจะเป็นแบบทรงหยดน้ำหรือทรงพุ่งอะไรก็ตามที่อยู่ตรงปลายตรงนี้นะคนที่ทำมานานๆแล้ว จะรู้สึกได้ว่าตรงปลายเนี่ยมันจะเล็กลงและจมูกมันจะแนบชิดมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งบางคนเนี่ยถ้าคนที่ใส่ปลายพุ่งมากๆอาจจะเห็นถึงความเป็นเงาของซิลิโคนได้เมื่อจมูกรัดแกนมากยิ่งขึ้นเนาะขึ้นอยู่กับว่าพุ่งมากพุ่งน้อยใส่เยอะขนาดไหนแต่สำหรับเราเนี่ยเราไม่มีปลายไงเวลาเราส่องกระจกดูอะไรเงี้ยเราจะแบบมองไม่เห็นปลายอ่ะเพราะว่าแท่งซิลิโคนเรามันอยู่แค่นี้ ตรงนี้ไม่มีมันก็จะเป็นจมูกเนื้อจมูกจริงเนาะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของการดูแลรักษาจมูกกันนิดนึงดีกว่าเนอะเผื่อว่าใครยังไม่เคยทำจมูกและคิดว่าอยากจะลองไปทำมาดูบ้างเนาะสำหรับเราเนี่ยเมื่อจมูกเราบอกว่าหายบวมได้ที่แล้วอยู่ตัวแล้วนะวิธีการดูแลรักษาจมูกของเราที่เราเน้นๆมากที่สุดเลยก็คืออย่างแรกคือว่าพยายามอย่าให้จมูก เป็นสิว อันนี้น่ากลัวมากการที่จมูกเป็นสิวซึ่งส่วนตัวเนี่ยได้เคยคุยกับหมอแล้วว่าการที่จมูกเราเป็นสิวเนี่ยจะมีผลอะไรกับซิลิโคนที่อยู่ใต้จมูกของเราไหมหมอก็บอกว่าก็มีผลแต่น้อยมากเพราะว่าในส่วนของสิวเนี่ยเชื้อของสิวมันจะอยู่บนตัวของผิวหนังแต่ว่าจมูกเนี่ยจะอยู่ใต้ชั้นผิวหนังนะซึ่งมันอยู่คนละชั้นกันนะเชื้อสิวอยู่บนชั้นผิวหนังตัวซิลิโคนอยู่ใต้นี้ซึ่งตัวเชื้อสิวเนี่ยอาจจะไม่ลงมาทำอะไรกับจมูกซิลิโคนของเราได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถามว่าสามารถเกิดอันตรายได้ไหมซึ่งส่วนตัว เคยคุยกับเพื่อน มีเพื่อนคนหนึ่งนางทำจมูกมาแล้วก็นางมันสิวหัวช้างหนักมากสิวใหญ่มากแล้วนางก็ไม่ได้ไปหาหมอไงสุดท้ายเชื้อสิวเนี่ยมันลงไปใต้ผิวซึ่งมาอยู่ตรงชั้นของซิลิโคนสุดท้ายต้องไปถอดซิลิโคนออกเพราะว่าเป็นสิวที่จมูกซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ได้คุยกับหมอดูหมอก็บอกว่ามีสิทธิ์เกิดขึ้นได้แต่ว่าน้อยนะแต่ว่าก็ทางที่ดีถ้าไม่อยากให้มีผลกับจมูกไม่อยากจะไปถอดซิลิโคนพยายามอย่าให้จมูกเป็นสิวอย่างส่วนตัวของเราเวลาจมูกเป็นสิวแบบถ้าเป็นสิวไม่เล็กๆเป็นสิวที่มีหัวหรืออะไรเงี้ยเราก็จะปล่อยให้มันหายไปตามธรรมชาติแต่ว่าเมื่อใดที่เป็นสิวแบบว่าสิวใต้ผิวจมูกเป็นสิวแบบว่ามีหนองใต้จมูกที่เราไม่สามารถเห็นหัวสิวไม่สามารถที่จะเจาะแล้วบีบมันออกมาได้ เราจะไปหาหมอเพื่อทำการรักษาฉีดสิวให้เชื้อสิวเนี่ย มันหายเร็วที่สุดนะอย่าปล่อยเชื้อสิวทิ้งเอาไว้นานไม่งั้นเดี๋ยวจะมีผลต่อจมูกของเราได้เนาะไม่ต้องเสียดายตังค์100-200ไปฉีดสิวไปเถอะ <laughs> ไม่คุณอาจจะต้องถอดซิลิโคนออกอันนี้ก็จะไม่ดีเนาะแล้วก็สิ่งที่เราดูแลรักษาเมื่อเราทำจมูกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพยายามอย่าทำกิจกรรมอะไรก็ตามที่โลดโผนสุ่มเสี่ยงต่อการกระแทกกระทันจมูกอาทิเช่นสมมติที่บ้านคุณมีสัตว์เลี้ยงน่ารักน้องหมาน้องแมวเล่นกับหมากับแมวเนี่ยพยายามอย่าเอาหน้าไปคลุกไปไซไปอะไรมากเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าสัตว์ต่างๆเหล่านั้นมันจะ กระแทกหน้าเราเมื่อไหร่แล้วก็เดาใจมันไม่ถูกใช่ไหมเดี๋ยวแบบกระแทกโดนจมูกปึ้งก็ให้แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่ากิจกรรมที่เราไม่ทำเลยนั่นก็คือกิจกรรมที่ออกกำลังกายโดยใช้ลูกบอล อาทิเช่นไปเตะตะกร้อเล่นบาสเกตบอลเล่นวอลเลย์บอลอะไรก็ตามนะเดี๋ยวโดนหน้าอีหอย <laughs> ไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวจมูกบวมเนาะแล้วก็แบบกิจกรรมบางอย่างอาทิเช่นแบบว่า ไปเล่นสไลเดอร์สวนน้ำอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนชอบเล่นนะแต่ตอนนี้ตั้งแต่ไปทำจมูกมาเล่นไม่ได้แล้วจ้ะกลัวคือกลัวแบบว่าเดี๋ยวแบบผิดท่าอะไรอย่างงี้กระโดดไปกระทงกระแทกจมูก ตุ้ม ก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยที่พูดมาเนี่ยเราทำไม่ได้แน่เลยที่บ้านฉันเลี้ยงหมาฉันรักหมาฉันมากฉันต้องเล่นกับหมาไม่ได้ที่ฉันชอบเล่นวอลเลย์บอลมากฉันเล่นทุกเย็นเลยฉันทำจมูกไม่ได้ก็ ถ้ามันทำให้ชีวิตเราลำบากคือมีการมีซิลิโคนอยู่ในจมูกแล้วทำให้มีข้อจำกัดในชีวิตมากก็รู้สึกว่าไม่ทำได้ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> เราจะได้ไม่ต้องมาห่วงกังวลไงอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคนะก็สำหรับใครที่ต้องการจะไปดูคลิปย้อนหลังเราเป็นคลิปที่เราทำการรีวิวจมูกตั้งแต่ เริ่มใส่จมูกวันแรกวันที่2วันที่3จนกระทั่งจมูกบวมจมูกหายบวมนะสามารถดูได้ที่ใต้คลิปนี้เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็จะมีอีกลิงก์หนึ่งที่จะเป็นลิงก์ที่เราได้รีวิวในการทำการถอดปลายซิลิโคนจมูกออกนะเดี๋ยวสองคลิปนี้จะลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะไปกดดูกันได้เนาะอ่ะโอเคแล้วก็ใครที่มีปัญหาที่บอกว่ารู้สึกว่าตัวเองไปทำจมูกมาแล้วจมูกบวมจมูกผิดรูปแบบเครียดจังเลยไม่รู้จะไปคุยกับใครไม่รู้จะปรึกษาใครคุยกับใครไม่ได้เลยคุยกับหมอหมอก็ไม่ยอมคุยกับเราเข้าถึงตัวหมอยากคุยกับเพื่อนก็แบบเพื่อนไม่รู้เรื่องเพราะเพื่อนไม่เคยทำจมูกอะไรไงคุยกับเราได้สามารถคลิกลิงก์เฟนเพจเราได้ใต้คลิปนี้ด้านล่างมาพูดคุยกันได้มีปัญหาคุยกันได้นะยินดีรับให้คำปรึกษาเท่าที่ความรู้ตัวเองจะมีนะจ๊ะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย